สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของการปรับเปลี่ยน การตั้งค่าของ Google Form ครับซึ่งปกติเราจะเอา Google Form นั้นเอาไว้ใช้ในการทำแบบทดสอบที่เป็นข้อสอบเนาะตอนนี้ Google Form เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนอะไรนั้นเราไปดูกันครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง Google Form ของผมนะครับอ่าตอนนี้ Google Form ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับเรื่องของการตั้งค่านั่นเองนะครับสังเกตว่าปกติแล้วจะมีรูปเฟืองนะครับอยู่ด้านนี้เนาะอยู่อยู่ด้านบนนะครับมันหายไปแล้วนะครับรูปเฟืองตรงนี้หายไปแล้วนะครับกลายมาเป็นตรงนี้ครับ เป็นคำว่าการตั้งค่านะครับกลายเป็นว่าข้างบนนั้นมีสามเมนูเกิดขึ้นนะครับมีคำถามการตอบกลับแล้วก็การตั้งค่านะครับอ่าเราไปดูกันนะครับว่าสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงนั้นมีอะไรที่เราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ เราคลิกเข้ามาที่การตั้งค่านะครับอ่าส่วนแรกนะครับส่วนที่เรียกว่าการทำเป็นแบบทดสอบนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับถ้าเราเปิดเอาไว้ก็จะเป็นตัวแบบทดสอบที่เป็นกขคงนะครับเราสามารถที่จะ เซตให้กลายเป็นข้อสอบของเราของได้นะครับมีการปุ่มใช้ในการ เผยแพร่คะแนนนะครับทันทีเมื่อเด็กส่งคำตอบอันนี้ในกรณีที่เราเป็นแบบทดสอบเก็บคะแนนธรรมดานะครับหรือแบบทดสอบท้ายชั่วโมงอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะให้เด็กเห็นคะแนนได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นการสอบแบบจริงจังเช่นกลางภาคหรือเก็บคะแนนแบบจริงจังผมแนะนำให้ติ๊กคำว่าภายหลัง หรือภายหลังนะครับหลังจากการตรวจสอบด้วยตนเองอ่ะวิธีการนี้จะดีนะครับคือเด็กจะไม่เห็นเฉลยไม่เห็นคะแนนไม่เห็นอะไรเลยนะครับทำสอบเสร็จก็จะมีแค่ขอบคุณในการทำแบบทดสอบแล้วก็จะหายไปนะครับ เราจะสามารถที่จะ ประกาศคะแนนภายหลังนะรวมไปถึงความผิดพลาดที่เกิดจากเช่นเราตัวเรานะครับเฉลยผิด นะเฉลยผิดอะไรพวกนี้เมื่อเราทำการแก้ไขเฉลยแล้วเนี่ยเด็กก็ทำการอัปเดตคะแนนเองนะครับเมนูนี้ผมแนะนำนะครับสำหรับคุณครูนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการคำถามที่ผิดถูกแล้วก็ค่าคะแนนพวกนี้นะครับถ้าเราจะเปิดก็เปิดได้นะครับนี่เปิดได้เนาะ ต่อมาครับตรงนี้มีคนถามเยอะแล้วนะครับว่าคะแนนเต็มเริ่มต้นเนี่ยบางคนนะครับติ๊กไว้เป็นหนึ่งเนี่ยอันนี้ผมแนะนำแนะนำส่วนตัวนะครับว่าเป็นให้ติ๊กศูนย์ไว้ครับเพราะอะไรครับ ในกรณีที่ครูทำแบบฟอร์มแบบ แบบนี้แบบของผมเลยนะครับแบบที่มีชื่อนามสกุลท้ายเลขที่ครับถ้าคุณครูติ๊กเป็นหนึ่งไว้เมื่อสักครู่นะครับตรงนี้มันจะกลายเป็นหนึ่งคะแนนเฉยๆเลยครับ มันจะบวกตรงนี้เป็นหนึ่งคะแนนด้วยนะครับจากปกติผมมีสี่สิบข้อจะกลายเป็นสี่สิบสามข้อทำไมอะครับก็มันมองทุกอย่างเป็นเป็นหนึ่งคะแนนหมดเลย อันนี้เราก็ต้องมานั่งแก้นะครับอันนี้ผมก็เลยแนะนำว่าไม่ต้องตั้งครับ เป็นศูนย์ไว้ครับส่วนตัวแล้วผมเข้าไปเซตค่าคะแนนทีละข้อเองนะครับเป็นศูนย์ไว้ เมนูการตอบกลับครับอ่าเมนูนี้ครับมีอะไรที่อยู่ตรงนี้ครับที่เราเคยใช้แล้วมันหายหายไปนะครับนี่ครับ รวบรวมอีเมลนะครับในกรณีที่เรา ติ๊กเป็นเผยแพร่คะแนนภายหลังเนี่ยนะครับมันระบบมันทำการรวบรวมอีเมลอัตโนมัติแต่ถ้าเรา ให้เป็นคะแนนทันทีตรงนี้เราสามารถที่จะปิดได้นะครับว่าไม่ต้องรวบรวมอีเมลก็ได้กรณีที่ ในการประกาศคะแนนนะครับตรงนี้เนาะนะครับเปิดปิดแล้วก็ที่เราจะมาใช้กันบ่อยๆก็คือจำกัดสิทธิ์ว่าต้องเป็นเมลโรงเรียนเท่านั้นนะถึงจะสามารถใช้ได้แล้วก็ทำข้อสอบได้เพียงกี่ครั้งหนึ่งครั้งหรือมากกว่าหนึ่งครั้งก็ off เอาไว้นะครับเมนูตรงนี้เนาะทำข้อสอบหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กำหนดสิทธิ์ว่าต้องเป็นเมลโรงเรียนเท่านั้นถึงจะสามารถทำได้เนี่ยจะอยู่ในเมนูการตอบกลับ เมนูการนำเสนอครับ ก็จะเป็นลักษณะของอันนี้ครับข้อความยืนยันนี่ครับอันนี้ที่เมื่อก่อนนี้มันจะอยู่เมนูที่สองแล้วต้องมาพิมพ์นะครับมันมันอยู่ตรงนี้แทนนะครับอ่าเราก็ให้กดแก้ไขนะครับแล้วก็สามารถที่จะพิมพ์แล้วกดบันทึก เมื่อเด็กทำการสอบเสร็จแล้วนะครับก็จะสามารถแสดงข้อความว่าตอนนี้ขอบคุณที่คุณทำสำเร็จแล้วนะครับประกาศคะแนนให้ทราบภายหลังในกรณีที่เราประกาศคะแนนภายหลังนะครับเรื่องใหม่ครับ ค่าเริ่มต้นของฟอร์มนะครับรวบรวมอีเมลปิดไว้หรือเปิดไว้นะครับถ้าเป็นเด็กเล็กผมก็ไม่ค่อยแนะนำถ้าเป็นเด็กโตนะโอเคครับเปิดไว้คือตรงนี้หมายความว่า ก่อนทำข้อสอบเขาต้องกรอกอีเมลครับถ้าเราเปิดตรงนี้ไว้เนาะ เริ่มต้นคำถามครับเห็นไหมครับกำหนดให้จำเป็นทุกครั้ง นะครับที่เป็นคำถามเริ่มต้นเงี้ย ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่ standard ก็คือปิดไว้ผมก็จะปิดไว้นะครับแล้วก็ผมก็ไปตั้งค่าเองเนาะงั้นหลักๆของสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงก็คือตำแหน่งของเขามากกว่านะครับว่า ครูบางคนเนี่ยถามผมว่าเอาแล้วไอ้ตรงตั้งค่าให้ทำหนึ่งครั้งอยู่ตรงไหนนะครับมันจะไปอยู่ที่การตอบกลับนะครับอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ข้อความเสริมกำลังใจนะครับหรือข้อความยืนยันหลังจากที่เด็กทำเสร็จแล้วว่าอยู่ตรงไหนเนาะก็ นี่คือตัวที่ เปลี่ยนแปลงไปนะครับสำหรับเมนูการตั้งค่าบน Google Form นะครับคราวนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันมันเกิดเอฟเฟกต์ กระทบผลข้างเคียงสำหรับ Google Form ตัวเก่าของเรานะครับ คุณครูที่มีฟอร์ม Google Form เดิมที่ทำมาเทอมที่สองนะครับของปีการศึกษาที่แล้วนะครับเมื่อคุณครูเอากลับเข้ามาเนี่ยรบกวนเช็คตรงนี้นะครับ ว่าคะแนนรวมเนี่ยตอนนี้เป็น คะแนนเต็มตามตามจำนวนข้อของเราแล้วหรือยังนะครับอาการที่หนึ่งที่ผมเจอตอนนี้คือเฉลยหายครับ ตรงนี้จะกลายเป็นศูนย์เฉยเลย คือเด็กสอบแล้วก็ได้ศูนย์คะแนนครับอ่าตรงนี้อย่าลืมเช็คนะครับสำหรับอาการที่สองที่เป็นผลข้างเคียงที่ได้เจอมานะครับก็คือเอ่อใครที่ทำฟอร์มแบบนี้ครับให้กรอกชื่อนามสกุลใช้เลขที่แล้วก็ next พอ next แล้วถึงจะเป็นส่วนที่สองถึงจะเห็นข้อสอบนี้นะครับบางครั้งเนี่ย next ไม่ไปครับ next แล้วก็ค้างอยู่ตรงนั้นอันนี้คือผลข้างเคียงนะครับอยากรู้ว่าไปไม่ไปลองกดรูปตาแล้วลองทำดูนะครับ อาการก็คือว่าเมื่อกด next นะครับมันไม่ไปครับมันค้างไปไหนไม่ได้เลย ครับก็เลยต้องมีการแก้งั้นคุณครูอาจจะต้องมีการมาเช็คสำหรับ Google Form ตัวเก่านะครับในการที่จะดึงกลับมาใช้ในเทอมที่สองเนี่ยเช็คให้ดีนะครับว่าของเรายังใช้ได้ดีนะครับสามารถใช้ได้ทุกฟีเจอร์อาจจะเป็นผลข้างเคียงสองอาการหลักๆที่เจอเหมือนที่ผมประสบแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับคุณครูไปนะครับ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสู่ภาคเรียนที่สองของครูนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ